ส่วนใครที่เป็นแฟนๆบาสนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่า แวมไพร์ บาสเกต อคาเดมี ค่ะ เตรียมที่จะระเบิดศึกการแข่งขันบาสเกตบอลเยาวชน สอง รายการใหญ่ประเดิมปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ แวมไพร์ บาสเกต อคาเดมี เตรียมจัดการแข่งขันบาสเกตบอลระดับเยาวชน สอง รายการใหญ่นะคะ กับรายการ Baller Kids Challenge ไฟฟ์ออนไฟฟ์ สองพันยี่สิบหก นะคะ และรายการ Basketball ทรี on ทรี Winter Tournament สองพันยี่สิบหก ค่ะ เพื่อให้นักกีฬาที่มีความตั้งใจ ได้มีพื้นที่ในการพัฒนาตนเอง และสร้างผลงานร่วมกัน พัฒนาประสบการณ์จริงในสนามแข่งขัน และสร้างเวทีให้กับเด็กๆ ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ตั้งแต่ช่วงต้นปี โดยเปิดรับสมัครทีมนะคะ จากโรงเรียน สโมสร และกลุ่มเพื่อนที่รักบาสเกตบอลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ จัดการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง รุ่นนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปี ไปจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชายค่ะ ลงสนามแข่งขันกันวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก โรงเรียนหรือสโมสรไหนสนใจสามารถสมัครร่วมการแข่งขัน และติดตามรายละเอียดได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ค่ะ แวมไพร์ บาสเกต อคาเดมี ค่ะ